ลงดีกว่า
ก็พอไม่ยอมบินไม่ได้สักลำ
ลง ปลอดภัย
เดี๋ยวแบตหมด
เดี๋ยวแบตหมดอีก
แต่อันไหนที่ทำฮอตกเนี่ย แต่ที่ขายแล้วแข่งใช่ป่ะ
ไม่มีทาง
โอ้โหทำไมมัน เถิบดีจังเลยอ่ะ
นี่กลับไปบ้านไม่ต้องเปิดเพลงกล่อมเลยหลับเลยเนี่ย
เสียงไปที่แล้วเขาพอไปวัดมาแล้วกัน
แล้วอะไรไอ้ลาบเลิฟอะไรนะป๊อตเลยนะเติมน้ำมันไหมน่ะ
ป๊อตป๊อตป๊อตบอกเลย
ถังยุ่ยแล้วน่ะ
ป๊อตป๊อตเออ
ถังยุ่ยแล้วน่ะโอ้
อาการขี้เกียจ
นี่
ขาสกีข้าง
ขาดามเลย แหม
เล่นได้ลุ้นตลอดเลย
แดงกลับไปบ้านอ่ะผ่าท่อให้จะรอด6 นิ้วอ่ะหรือ10 นิ้วก็ได้ หั่นเป็นเส้นเข้า
แต่ต้องหั่นอีกเยอะ
ใส่ไม้ไปเลย
นี่มันก็อยู่นะอาจารย์
แล้วก็เอาปลายเนี่ยไปขันติด
นี่มันก็อยู่นะผมว่า แต่ไม่สวย
แล้วรับรองไม่ต้องกลัวหักตกกี่ครั้งก็ซื้อมาเมตรหนึ่งหันไป20 เที่ยวแหละ
เพจล่างเราไปได้ไงวะเพจมาล่าง
ก็ไม่มีเพจล่าง
คือมันตกมาแล้วไอ้ข้างที่หักมันไปค้ำอันเดียวไอ้สามอันมันไม่ค้ำคือมันตกมาแล้วมันกระแทกต่อเดียว
คือถ้ามันลงตรงอะไม่เป็นไร
เราลงตรงก็ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นลงข้างเดียว
มันไม่คล่อมตรงไอ้ปูนอ่ะ ข้างอีกข้างอยู่บนปูนข้างอยู่ล่าง
ไอ้สามอันนั้นอยู่ที่เสมอแต่อันหักเนี่ยอยู่ที่สูง
เล่ามันหมดเนี่ย
วันนั้นเราเผาอันนี้ไว้มันไหม้ไปแค่ไหนวะได้แค่นี้เองเว้ย จะเผาต่อ
เอาพี่เกมไม่ขึ้นเหรอพี่
ไม่พี่ป๊อต
แล้ว ป๊อต
สารีบไหว้เจ้า
บอกว่าป๊อตแล้ว
ผิดหวังก็55 HZ
หมออาจารย์
ตรงนี้ได้สมหวังกับโลโก้
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้
ผมจะเชื่อแล้วที่อาจารย์โพสไว้อะ เริ่มแล้ว
ให้ยิงมือมารอ่ะนะ
แต่แล้วขุดไอ้ตรงกระทู้นะกระทู้ไปขุดมาข้อเล็กๆเนี่ยเอาออกมาตีฟ้า ไม่ใช่ของผม
พี่หน่งเหรอ
ผมมีหมดแหละแต่ไม่ได้ใช้เลย
ผมเริ่มมีอยู่แล้วอาจารย์
เก็บเบรละ
ก็ผมอยู่บ้านเล่นดีใจเนี่ยพี่ว่าทั้ง ทุกวันเลย
ไม่พี่แดงก็ คือหลังจากเราคุมได้เนี่ยพี่แดงตอนเข้าตอนออกเนี่ย
แหมเอาไปถ่ายคู่กับโลโก้หน่อยไม่ได้ 6J เนี่ย
ถ่ายคู่กับเลฟเหรอ
โอ้โหเจ้าเลย
ออกไว
คือพอเราพลิกออก
แล้ว ไปลงกระทู้ลำดง
เพื่อจะหมุน
เขากำลังฮิต JJ อยู่ลำดงอ่ะ
เข้าแล้วก็หมุน
พี่ 6J มีขายอยู่อันนึงไง
ประกัน
ไอ้สนามดำรงเขาเล่นกันนะ
ทำไมเขาเล่น 6J 8J
เล่นตัว J เขาเลย
อะไร
ก็บินไม่ยังบิน 8J เลย
ยังไม่ทำ